แต่ก่อนผมเป็นพนักงานบริษัทครับอยู่ชลบุรีครับทำมาประมาณ10กว่าปีครับแล้วก็เกิดอาการอิ่มตัวครับเลยปรึกษากับแฟนเอ๊ะเราทำอะไรดีเนาะดูคลิปเรื่องไผ่ครับสนใจการปลูกไผ่ครับเห็นพี่ชายครับเฮ้ยแกไม่พอขายผมเลยเริ่มกลับมาทำครับมาลองปลูกแต่ก่อนพื้นที่ตรงนี้เป็นแปลงนาครับปลูกข้าว ก็มีเฮ้ยปลูกทำไมมันรกปลูกในนาอู้จะขุดออกได้ไหมเปลืองเนื้อที่นาอู้ทำนาดีอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ครับวันที่ปลูกเฮ้ยน้ำท่วมใจไม่ดีครับคือเราต้องหาทางระบายน้ำให้ได้ก็มีทอครับคราวนี้พอน้ำลดปุ๊บผมก็รีบบำรุงใส่ปุ๋ยครับหน่อเขาแทงขึ้นมาโอ้โหใจชื้นเลยครับเขาไม่ตายครับเหมือนเขากลัวตายเขาจะออกหน่อหลายกว่าเก่าอีกครับกลายเป็นข้อดีเลยครับและข้อดีของการที่ปลูกในนาคือหน้าแล้งเนี่ยครับผมสามารถปล่อยโซลาร์เซลล์ลงร่องเลยแล้วทำเป็นฝายเก็บกักน้ำคือทำเป็นขั้นเหมือนเหนือแล้วครับฝายชะลอน้ำ ถ้าเกิดไผ่อายุปีกว่าผมไม่ต้องรดน้ำเลยครับแล้วผมทำแล้วมันก็ขายได้จริงๆขายตามหมู่บ้านคือไม่พอขายครับแล้วลูกค้าต้องการหลายครับมันเลยเป็นแรงผลักดันครับเลยทำให้เราปลูกเพิ่มทั้งหมดตอนนี้ผมมีอยู่4แปลงรวมกันก็ประมาณ5ไร่ครับตกประมาณ700กว่าต้นครับ ก็จะมีเบอร์2เบอร์9และก็จัมโบ้ครับตลาดของผมมี2อย่างครับตลาดหน่อก็จะมีขายตามหมู่บ้านแล้วก็จะมีร้านค้าร้านส้มตำครับแล้วก็มีตลาดออนไลน์คือทำต้นพันธุ์ขายออนไลน์ครับรายได้นี่เราก็จะได้จากการขายหน่อแล้วก็ขายต้นพันธุ์ครับเฉลี่ยรายได้ประมาณเดือนก็ตก6หลักครับขายต้นพันธุ์นี่ครับคนสนใจหลายครับรายได้เลยเข้ามาหลาย
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมประสิทธิ์พัฒนาศิริครับเจ้าของสวนประสิทธิ์บ้านสวนไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งมหาสารคามครับพิกัดสวนก็จะอยู่บ้านหนองแคนครับตำบลศรีสุขอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม
ที่มาของการมาปลูกไผ่สร้างรายได้ครับ
แต่ก่อนผมเป็นพนักงานบริษัทครับอยู่ชลบุรีครับทำมาประมาณ10กว่าปีครับแล้วก็เกิดอาการอิ่มตัวครับแล้วก็อีกอย่างก็คือด้านสุขภาพครับเลยปรึกษากับแฟนเอ๊ะเราทำอะไรดีเนาะแล้วช่วงนั้นมันก็มีปัญหาเรื่องโควิดระบาดครับช่วงนั้นโดนหนักมากเลยดูคลิปเรื่องไผ่ครับสนใจการปลูกไผ่ครับเห็นพี่ชายครับสวนเกษตรเพชรมงคลเฮ้ยแกไม่พอขายขายได้จริงก็เลยเรากลับมาทำดีไหมผมเลยเริ่มกลับมาทำครับมาลองปลูกแต่ก่อนพื้นที่ตรงนี้เป็นแปลงนาครับปลูกข้าวคือเราก็ต้องปรับสภาพครับใช้วิธีการยกล่องครับทำให้เขาสูงขึ้นมาแล้วเราต้องหาที่ระบายน้ำก็มีสระไว้รับน้ำครับวันแรกที่มาปลูกก็สั่งมา30ต้นครับเป็นเบอร์9ครับ ตอนนั้นก็ยังอยู่ต้นละเป็นพันเลยครับก็มาลงไว้ครับเราผิดจากเขานะครับคือเฮ้ยเอามาปลูกไผ่ในนามันจะอยู่ได้ไหม ก็มีเฮ้ยปลูกทำไมมันรกครับปลูกในนาอู้จะขุดออกได้ไหมเปลืองเนื้อที่นาอู้ทำนาดีอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ครับวันที่ปลูกเฮ้ยน้ำท่วมใจไม่ดีครับคือเราต้องหาทางระบายน้ำให้ได้มันก็มีปัญหาหน่อครับที่เขาจมน้ำครับ มันก็มีโอกาสสูญเสียครับแล้วคราวนี้พอน้ำลดปุ๊บคราวนี้ก็เริ่มใจดีขึ้นผมก็รีบบำรุงใส่ปุ๋ยครับหน่อเขาแทงขึ้นมาโอ้โหใจชื้นเลยครับเขาไม่ตายครับ <laughs> เหมือนเขากลัวตายเขาจะออกหน่อหลายกว่าเก่าอีกครับกลายเป็นข้อดีเลยครับมีกำลังใจครับ และข้อดีของการที่ปลูกในนาคือหน้าแล้งเนี่ยครับ ผมสามารถปล่อยโซลาร์เซลล์ลงร่องเลยแล้วทำเป็นฝายเก็บกักน้ำคือทำเป็นขั้นเหมือนเหนือแล้วครับฝายชะลอน้ำทำในแปลงนามันทำได้ครับป่าไผ่ครับถ้าเกิดไผ่อายุปีกว่าผมไม่ต้องรดน้ำเลยครับมันก็จะเป็นข้อดีหนึ่งที่ผมได้มาแล้วผมทำแล้วมันก็ขายได้จริงๆครับขายตามหมู่บ้านคือไม่พอขายครับแล้วลูกค้าต้องการหลายครับมันเลยเป็นแรงผลักดันครับเลยทำให้เราปลูกเพิ่มเอามาลงเบอร์2มาลงอีก100กว่าต้นครับคือมาลงในแปลงนานี่ครับ
ปัจจุบันเรามีการปลูกไผ่ทั้งหมดกี่ต้นครับ
ทั้งหมดตอนนี้ผมมีอยู่4แปลงรวมกันก็ประมาณ5ไร่ครับตกประมาณ700กว่าต้นครับ ก็จะมีเบอร์2เบอร์9และก็จัมโบ้ครับเบอร์9นี้จะอยู่ที่300กว่าต้นเบอร์2ก็จะอยู่ที่400กว่าต้นแต่จัมโบ้นี้ประมาณ5ต้นครับตอนนี้กำลังเร่งขยายอยู่ครับการปลูกไผ่ช่วงแรกเราก็ต้องเตรียมแปลงนะครับก็คือไถพรวนปกตินะครับ แล้วคราวนี้เราก็กำหนดระยะครับระยะปลูกครับถ้าเกิดเป็นเบอร์2ก็จะเป็น2x4ถ้าเบอร์9ของผมก็จะเป็น3x4ถัดไป2เดือน3เดือนก็คือใส่ปุ๋ยคอก แล้วคราวนี้พอเขาเข้าปีเราก็เริ่มสับได้แล้วครับ ตลาดของผมมี2อย่างครับตลาดหน่อก็จะมีขายตามหมู่บ้านแล้วก็จะมีร้านค้าร้านส้มตำครับเขาจะสั่งประจำเลยวันละ10โลครับเราก็ส่งให้เขาทุกวันแล้วก็มีตามหมู่บ้านเนี่ยแค่นี้ก็ไม่พอขายแล้วครับแล้วก็มีตลาดออนไลน์คือทำต้นพันธุ์ขายออนไลน์ครับตามลูกค้าต้องการครับเดือนก็ตกหลายครับถ้าเกิดเป็นหน้าฝนพฤษภาขึ้นเนี่ยครับเป็นช่วงพีคเลยครับโอ้หลายร้อยต้นอยู่ครับแล้วก็วิ่งเข้ามาเอาที่สวนครับตอนนี้ผมทำได้หลักประมาณ 2-3 พันครับ ก็จะขายอยู่แค่3เดือน4เดือนเราจะได้จากต้นพันธุ์ครับ ยิ่งเป็นเบอร์9เราจะคูณ2เลยเพราะว่าเราสามารถตอนแล้วช้ำได้ครับเฉลี่ยรายได้ประมาณเดือนก็ตก6หลักครับ
ข้อดีของการปลูกไผ่สร้างรายได้ครับ
1คือเราได้อยู่กับครอบครัว2เรามีรายได้เข้ามาครับ3ก็เป็นเรื่องสุขภาพครับเพราะว่าไผ่ตัวนี้ผมไม่ได้ใช้ยาเลยครับเขาไม่มีโรคแมลง เราก็จะอยู่กับธรรมชาตินี้ครับเช้ามาผมก็จะเดินอยู่ในสวนไผ่นี่ครับรายได้นี่เราก็จะได้จากการขายหน่อแล้วก็ขายต้นพันธุ์ครับอีกอย่างก็คือรายได้เราก็ได้เยอะครับขายต้นพันธุ์นี่ครับคนสนใจหลายครับรายได้เลยเข้ามาหลายครับ
ช่องทางการติดต่อครับ
เบอร์โทรก็ 0951586909 ครับ Facebook ก็ประสิทธิ์บ้านสวนครับไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งมหาสารคามครับ